อืมหน้าไปดิ นวดเลย
อีดะ
เป็นอะไรกับตาหน่องไม่รู้นะวันนี้ขึ้นทั้งวันเลยขึ้นตักทั้งวัน
เออ เออ ทุกวันไม่เคยขึ้น
อ้อนเอาอะไร
เอานวดเลยนวดเลยเมื่อยโอ้ยเมื่อยแล้วเกิน
เด้อเด้อเด้อ
นวดให้หน่อยแล้ว
อีดำไปไหนอีดำมานวดเลยอีดำ
ไอ้ดำไม่เคยขึ้นอย่างนี้นะ
กัดกัน
อืม
อืม
ดูอ้อนดู
อืม
อืม ไม่รู้จักเลย
ตั้งแต่ไอ้นั่นไอ้กาฟิล
จ้ะ
ไปนี่ โอ้โหอยู่แบบเย็นมีสุขดูจะนอนนะมันหาที่นอนนุ่มๆดู
อื
บัวไม่ได้กินข้าวเหรอ
มสบายมากไปหน่อยแล้วมั้ง
บัวไม่ได้กินข้าวเหรอ
เอาหน้ามาดูสิ
ถ่ายให้ไอติมดูตัง
เอาหน้ามาดูสิ สามสี
อืม มีเลขขึ้นหรือเปล่า ไม่เอามันบอกไม่เอา
<laughs>
อืม
เล็บยาวแล้ว
อืม รำคาญเล็บเนี่ยแมวอ่ะ อืม ควรดีหายากชิบหาย อืม ไม่เลย